ผู้โดยสารโปทราบที่สถานีบ้านโตกที่สถานีบ้านโตกทางาราจะอยู่ด้านซ้ายสองขบวนรถตรวจและมัตส์วังสาราขนาดหน้าขึ้นลงสารขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิขารากันเเ้อนกอนขึ้นหรือละสับทนเร้อย่อีข้ลงาบวนรถรวอบกทาเ่อขานรตทธา่านเ่เลนรี่ขาาขบวนรถธรรมดาขบวนที่ง ต้นทางสถานีสวนเสตียบุพเพสุกยายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงขอความปรารถนาผู้โดยสารทุกท่านโปรดยการใช้บริเวณใดๆที่เรหรือบริเวณข้อสอบของขบวนรถเป็นที่โดยสารผู้โดยอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเชื่อมยื่เพื่อออกค่ะ ฝัน